สวัสดีค่ะ กิฟ Open Road ค่ะ วันนี้นะคะ น้องกิฟก็มี SUV Premium มาเสนออีกแล้ว เป็นรุ่นที่ฮิตฮอตแล้วก็ขายดีสุดๆสำหรับ Open Road ของเรา Volvo X C หกสิบ D สี่ ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ รถคันนี้นะคะ เป็นรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงสภาพใหม่กิฟมากๆ ถ้าพูดถึง Volvo แล้วเราก็จะนึกถึงความปลอดภัยเป็นหลักค่ะ ด้านบนตรงนู้นของเขาก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์เลเซอร์เรดาร์นั่นเองนะคะ ที่ทำงานควบคู่กันกับระบบ Adaptive Cruise Control แล้วก็เป็นระบบ City Safety นะคะ ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ในส่วนของไฟหน้าของเขานะคะ สามารถปรับสูงต่ำอัตโนมัติค่ะ เป็นไฟซีนอนนั่นเองนะคะ เลี้ยวตามองศาของพวงมาลัยได้ด้วยค่ะ ในเรื่องของระบบ safety ก็ยังไม่หมดเท่านั้นค่ะ เซ็นเซอร์รอบคันด้วยค่ะ ส่วนใต้ฝากระโปรงนะคะ ก็อัดแน่นด้วยเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ สองพัน ซีซี ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า ห้องเครื่องไม่เยิ้มไม่ย้อย เจ้าของเดิมนะคะ service ตามระยะตลอดเลย ถ้าคนไหนได้ไปก็ใช้งานต่อกันยาวๆไปเลยค่ะ ต่อกันที่ body ด้านข้างนะคะ ในส่วนล้ออลลอยนะคะ เป็นล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้วหน้าเงาสีเทาเดิมๆ กระจกมองข้างของเขาเป็นแบบไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่อยู่ในตัว แล้วก็มาพร้อมกับระบบ Blind Spot นะคะ เป็นการแจ้งเตือนในจุดบอดนั่นเอง รุ่นนี้นะคะ จะมีเรดาร์ฝังอยู่นั่นเองนะคะ ตรวจจับเวลามีอะไรเข้ามาใกล้ๆประชันชิดเตือนให้คนขับของเราได้ทราบ ในส่วนของมือจับมาพร้อมกับ keyless นั่นเองนะคะ สามารถล็อกรถปลดล็อกรถตรงมือสัมผัสตรงนี้ได้เลยนะคะ และคันนี้นะคะ สีเดิมทั้งคันสวยงามสุดๆค่ะ เป็นสีที่ทำความสะอาดง่าย แล้วก็ดูใหม่อยู่เสมอนั่นเอง ในส่วน body ของเขานะคะ โดยรวมแล้วบอกเลยว่าสวยงามมากๆ เงางามสุดๆสำหรับคันนี้ค่ะ ค่ะด้านหลังของเขาก็มาพร้อมกับโลโก้ ดี โฟร์ นั่นเองนะคะ ดี โฟร์ นี่บอกเลยว่าถ้าได้ยินชื่อนี้ นึกถึงความประหยัดมาก่อนได้เลยค่ะ เพราะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลประหยัดน้ำมันถึง สิบแปดถึงยี่สิบ กิโลลิตรเลยค่ะ ประหยัดจริงๆสำหรับคันนี้ค่ะ ในส่วนของฝาท้ายของเขานะคะ เป็นระบบไฟฟ้าสามารถ control จากในตัวรถ หรือกุญแจรีโมทของเราแบบนี้ก็ได้นะคะ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับเรามากยิ่งขึ้นนี้เลยค่ะ ในเรื่องของระบบไฟของเรานะคะ คือเสถียรมากๆเลย ด้านหลังก็กว้างๆใหญ่ๆแบบนี้ใส่สัมภาระได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เบาะแถวสองยังสามารถพับราบลงไปได้อีกค่ะ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ ในส่วนตำแหน่งนี้นะคะ เรายังสามารถเปิดขึ้นมาใช้งานได้อีกค่ะ ภายในของเขาก็มาพร้อมกับสี two-tone ค่ะ น้ำตาลและก็ดำนั่นเองนะคะ ภายในบอกเลยว่ากว้างมากๆ และเย็นไหมคะน้องมายู
เย็นมากเลยค่ะ
โอเค หนูชอบไหมคะรถคันนี้
ชอบค่ะ
ภายในมันกว้างไหมเอ่ย
กวางค่ะ
โอเคค่ะ เด็กไม่โกหกค่ะ น้องบอกว่าเย็นแล้วก็กว้างมากๆนั่นเองนะคะ เบาะคู่หน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังแท้ มาพร้อมกับปีกกระชับเบาๆนะคะ เด็กๆก็นั่งสบายๆแบบนี้ ช่วยในเรื่องของการทรงตัวได้ดีค่ะ แล้วก็ยังมีระบบดันหลังให้ด้วยนะคะ ลดการเมื่อยล้าของคนนั่งได้ดีทีเดียวค่ะ แล้วก็ที่สำคัญมาพร้อมกับ memory ได้ สาม ระดับด้วยกัน ในส่วนตำแหน่งของคนขับก็นี่ค่ะพวงมาลัย multifunction หุ้มหนังสามก้านแบบสปอร์ตแบบนี้นะคะคันนี้นะคะ ภายในบอกเลยว่าใหม่สุดๆ เป็นรถผู้ใหญ่ใช้ แล้วก็ในเรื่องของริ้วรอยนะคะ คือแทบจะไม่มีเลยน้อยมากๆ ในส่วนของคอนโซลด้านบนก็ไม่มีแตกหักหรือซีดจางแต่อย่างใดนะคะ เพราะว่าจอดในร่มตลอดนั่นเองค่ะ ในส่วนของแอร์คันนี้เป็นยังไงบ้างคะน้องมายู
เย็นมากๆเลยคะ
อ๋อเย็นม่ากๆเลย <laughs> ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ ก็ยังมาพร้อมกับโครเมียมหรือก็ trim สีเงินแบบนี้นะคะ เพิ่มความหรูหราแล้วก็มาพร้อมกับลายไม้แบบนี้ ลายไม้ไม่ได้มีแค่คอนโซลนะคะ ที่แผงประตูของเราก็ยังมีลายไม้เพิ่มเติม เพิ่มความหรูหราเข้าไปอีก แอร์ของเขาก็จะเป็นแอร์ dual zone แยกฝั่งซ้ายขวาแบบนี้ แล้วก็ถ้าต้องการความประหยัดโหมด Eco ก็ยังมีให้เราได้เลือกใช้งานตรงนี้นะคะแล้วก็เป็นการแจ้งเตือนการชนด้านหน้า การแจ้งเตือนการออกนอกเลน Parking Sensor โอ้โห ในเรื่องของระบบความปลอดภัยของเขาก็คือจัดมาให้เต็ม ถ้าเราต้องการเปลี่ยนธีมต่างๆ คันนี้ก็มาพร้อมกับธีมให้เราเลือกเล่นได้ สาม แบบด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Eco Performance แล้วก็ Elegant นั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของเกียร์ของเขานะคะ ก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แปด สปีดนั่นเองค่ะ อย่างที่บอกนะคะ เบาะแถวที่สองของเขาก็สามารถพับราบลงไปแบบนี้ได้เลยค่ะถ้าต้องการนั่งก็ปรับขึ้นมาค่ะ นี่เลย ก็จะดูกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะคะ ห้องโดยสารของเขาด้านหลังยังมีแอร์ตอนหลังฝั่งซ้ายฝั่งขวาตำแหน่งนี้ให้ได้ และตรงกลางสามารถเปิดขึ้นมาใช้งานแบบนี้ได้ค่ะ เป็นที่เท้าแขนหรือใส่ของเพิ่มเติมแบบนี้ได้เลยนะคะ ถ้าไม่ใช้ก็กดปิดไปค่ะ และถ้าบ้านใดมีเด็กนะคะ ยังสามารถปรับเป็นเบาะเด็กนะคะ แค่สัมผัสเบาๆแบบนี้นะคะปึ๊บนี่ปรับเป็นเบาะเด็กอย่างนี้ได้เลยค่ะ โอเค เป็นยังไงบ้างคะน้องมายู
เยี่ยมมากค่ะ
ถ้าคนไหนกำลังมองหารถครอบครัวแล้วแล้วก็ Volvo เอ็กซ์ ซี คันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆค่ะ เหมาะกับการเดินทางใช้ในเมืองนอกเมืองก็ตอบโจทย์สุดๆ อย่าลืมเข้ามาชมกันจริงๆและทดลองขับกับเราได้ทุกวันนะคะ ของดีมาเร็วไปเร็วอย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้กิฟกับ Volvo เอ็กซ์ ซี หกสิบ ต้องลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ